สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับขอส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ประจำปีพุทธศักราช 2565 นะครับปีขานกำลังที่จะมาเยี่ยม ปีฉลูปีวัวนะครับกำลังที่จะผ่านพ้นไปนี่คือบรรยากาศอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับที่บ้านท่านอดีตนายกสุทัศน์ ภูลเสนนะครับที่หลังอำเภอหัวไทรในขณะนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดได้ดังใจปรารถนานะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับในวันปีใหม่นี้นะครับตอนนี้จะเห็นว่าเสียงประทัดนะครับจุดกันดังเกลียวกราวทั่วเป็นระยะเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในอำเภอหัวไทรในขณะนี้นะครับซึ่งใกล้จะสิ้นปีใหม่แล้วยังเหลือเวลาไม่กี่วินาทีข้างหน้านี้นะครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดได้ดังใจปรารถนานะครับปีเก่าผ่านพ้นไปปีใหม่ก็เข้ามาแล้วขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดได้ด้วยนะครับนี่คือบรรยากาศของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เฉลิมฉลองกันพอสมควรตามอัตภาพนะครับคุณผู้ชมครับ ก็หลายสถานที่นะครับที่ได้จัดบรรยากาศนะครับเพื่อส่งท้ายปีเก่าและก็ต้อนรับปีใหม่นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศนะครับทุกคนก็มาด้วย ความสุขนะครับมาด้วยความตั้งใจที่จะมา ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในขณะนี้นะครับซึ่งต้องขอขอบคุณท่านอดีตนายกสุทัศน์ภูลเสนนะครับเจ้าของสถานที่ในค่ำคืนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีหัวจิตหัวใจที่จะ ร่วมกันส่งท้ายปีเก่ามีเค้กด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่โอ้โหมีเค้กด้วยสุดยอดมากๆครับเดี๋ยวหลังจากฉลองต้อนรับปีใหม่แล้วเราก็จะได้ตัดเค้กกันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่บรรยากาศสุดยอดมากๆร้องเพลงคาราโอเกะนะครับสลับกันไปสลับกันมาแล้วก็รับประทานอาหารกันอย่างอิ่มหนำสำราญนะครับหน่อยครับจับมือหน่อยนี่ครับคุณผู้ชมครับนี่บรรยากาศโอ้บรรยากาศสุดยอดมากๆครับ นี่ทุกคนทักทายกันทักทายสวัสดีปีใหม่กันนะครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับชื่นมื่นกัน นี่ครับคุณผู้ชมครับเสียงประทัดดังลั่นเลยนะครับเพราะว่าเฉลิมฉลองนะครับ ทั่วโลกแล้วครับทั่วโลก ทั่วโลกนะครับคุณผู้ชมครับ นี่โอ้โห ตอนนี้เต้นรำกันสนุกเลยครับเต้นรำกันสนุก โอ้เสียงประทัดนะครับไม่ต้องตกใจครับไม่ต้องตกใจ นี่ครับบรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับสนุกสนานมากทีเดียว หลายสถานที่ในเขตพื้นที่ของอำเภอหัวไทรนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ หวังว่าในเขตชุมชนเมืองกรุงเทพมหานครหรือตัวเมืองตัวจังหวัดต่างๆน่าจะ สนุกสนานกันในบรรยากาศแบบนี้นะครับ ครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับกดติดตามหรือกด Subscribe กดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับ นี่บรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับบรรยากาศสนุกสนานชื่นมื่นหลายคนมาเพื่อต้องการที่จะมา ต้อนรับปีใหม่กันณสถานที่อย่างนี้นะครับ นี่ครับตัดแล้วเค้กตัดแล้วนะครับโอ้สวยงามมาก
ฝีมือเลย
ครับคุณผู้ชมครับ ครับมีเค้กด้วยนะครับทางเจ้าภาพมีการตัดเค้กด้วยคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศชื่นมื่นแล้วครับสนุกสนานมากทีเดียว ก็หวังว่าทุกสถานที่นะครับคุณผู้ชมครับทุกสถานที่คงจะเฉลิมฉลองต้อนรับปีใหม่ฉบับครอบครัวฉบับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงกัน ทั่วทุก จังหวัดในประเทศไทยในขณะนี้นะครับหรือทั่วโลกก็ว่าได้นะครับ ครับคุณผู้ชมครับ ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกท่านเริ่มต้นชีวิตที่ดี มีโชคมีลาภมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ มีการประกอบสัมมาชีวะ ที่เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองตลอดไปนะครับก็ขอฝากคลิปวิดีโอคลิปนี้มายังกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์ที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับโดยเฉพาะ นะครับ ขอสวัสดีปีใหม่มายังรองศาสตราจารย์ดร.ประสานธรรมอุปกรณ์และก็ รองศาสตราจารย์เรวดีธรรมอุปกรณ์ลูกๆหลานๆทุกคน แล้วก็อาจารย์ฟองเกิดแก้วนะครับคุณยุวดีลูกๆหลานๆทุกคน แล้วก็ ทุกๆท่านนะครับในเครือข่ายของชมรมชาวอำเภอหัวไทรที่อยู่กรุงเทพมหานครหรือที่อยู่ที่ไหนก็สุดแล้วแต่และก็ชมรมคนรักใต้ร่มไทรด้วยนะครับ ก็ขอส่งความปรารถนาดีในโอกาสวันขึ้นปีใหม่มาจากยูทูบเบอร์วิเชียรบ้านทุ่ง นะครับวิเชียรบ้านทุ่งหรือยูทูบเบอร์วิเชียรบ้านทุ่งนั่นเองนะครับ